สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่อง D H R Horton นะคะ หรือ D H I ที่เขารู้จักกันในตลาดหุ้น บริษัทนี้เนี่ยข้อมูลบอกว่าเป็นผู้สร้างบ้านรายใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาดูกันค่ะว่าเอ่อบริษัทนี้เขาทำธุรกิจยังไงทำเงินจากอะไร แล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนของตลาด มีแนวโน้มเป็นยังไงต่อไป น่าสนใจมากนะคะว่าทำไม D H I ถึงขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้ในตลาดที่แบบ แข่งขันกันดุเดือดขนาดนี้ทำได้ยังไง ลองมาแกะดูกันค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่า D H I เนี่ยเขามีโมเดลธุรกิจที่เอ่อเรียกว่าค่อนข้างครอบคลุมนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งจริง ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้
งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยค่ะ โมเดลธุรกิจเขาทำเงินจากอะไรเป็นหลักคะ แน่นอนก็คงเป็นการขายบ้านสร้างใหม่ พวกบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ จากข้อมูล
ถูกต้องครับ อันนั้นคือรายได้หลักเลย คือการสร้างบ้านแล้วก็ขายไป แต่ว่าที่ทำให้ D H I เขาเอ่อมีความพิเศษขึ้นมาอีกขั้นก็คือ เขาไม่ได้ทำแค่นั้นครับ เขามีหน่วยธุรกิจที่เรียกว่า Financial Services หรือบริการทางการเงินด้วย
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
ก็คือเขาให้บริการสินเชื่อบ้านหรือ mortgage นะครับ ให้กับลูกค้าที่ซื้อบ้านกับ D H I โดยตรงเลย
อ๋อ คือซื้อบ้านเขาก็กู้กับเขาได้เลย
ใช่ครับ สะดวกมาก แล้วก็มีทำประกันกรรมสิทธิ์ หรือ Title Insurance ให้ด้วย ซึ่งอันนี้จำเป็นมากเวลาซื้อขายบ้านที่อเมริกา ยังไม่หมดนะครับ มีอีกขาหนึ่งที่แบบว่ากำลังโตเร็วเลย คือธุรกิจให้เช่ากับการลงทุน หรือ Rental Operations and Investments
เช่า เขาสร้างให้เช่าด้วยเหรอคะ
ครับ เขาสร้างโครงการทั้งแบบ apartment หรือ multifamily แล้วก็มีแบบบ้านเดี่ยวให้เช่าหรือ single family rental ด้วย เป้าหมายก็คือ สร้างรายได้ประจำหรือ recurring income ให้มันเข้ามาเรื่อยๆ นอกเหนือจากการขายบ้านอย่างเดียวครับ
โห ฟังดูคือทำครบวงจรมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่หาที่สร้างขาย แล้วยังมาปล่อยกู้ให้ลูกค้าแถมมีธุรกิจเช่าอีก แบบนี้มันมีข้อดีหรือเป็นจุดแข็งเขายังไงบ้างคะ การทำครบวงจรขนาดนี้
อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลยครับ เรียกว่า integration หรือการบูรณาการ คือพอเขาทำเองเกือบหมดเนี่ย มันช่วยให้เขาควบคุมกระบวนการต่างๆ ได้ดีขึ้นเยอะ
ควบคุมยังไงคะ หมายถึงต้นทุนเหรอคะ
ครับ ทั้งเรื่องต้นทุนเพราะมีอำนาจต่อรองซื้อวัตถุดิบได้เยอะ ราคาถูกลง บริหารผู้รับเหมาก็ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็การมีบริการการเงินเองเนี่ย ก็เหมือนหาประโยชน์เพิ่มจากลูกค้าคนเดิมได้อีกทอดหนึ่งด้วย แล้วก็ช่วยลูกค้าปิดดีลได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ ส่วนธุรกิจเช่าเนี่ยก็เข้ามาช่วยลดความเสี่ยงไงครับ คือตลาดซื้อขายบ้านมันอาจจะผันผวนตามเศรษฐกิจดอกเบี้ย แต่ค่าเช่ามันค่อนข้างนิ่งกว่าทำให้บริษัทโดยรวมมั่นคงขึ้น
เข้าใจเลยค่ะว่าการทำครบวงจรมันช่วยได้เยอะมาก แต่ทีนี้พอพูดว่าเขาใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยเนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือ เอ่อ DHI เนี่ยถือว่าผูกขาดตลาดไปเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วยังแข่งกันเยอะอยู่
อืมคำว่าผูกขาดอาจจะยังไม่ตรงเป๊ะนะครับ เพราะว่าตลาดสร้างบ้านในอเมริกาเนี่ย ข้อมูลมันบอกชัดว่ามีการแข่งขันสูงมาก คือมันกระจายตัวอยู่เยอะ highly fragmented มีผู้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยครับ ตั้งแต่รายใหญ่ระดับประเทศ ไปจนถึงรายเล็กๆ ในแต่ละท้องถิ่น ไม่มีใครคนเดียวที่แบบคุมตลาดได้หมด แต่ว่าสิ่งที่ DHI มีแบบชัดเจนมากๆ เลยก็คือ ความได้เปรียบจากขนาด หรือ economics of scale
Economics of scale หมายถึง
ก็คือยิ่งสร้างเยอะต้นทุนต่อหลังมันก็ยิ่งถูกลงครับ ในฐานะที่เขาเป็นรายใหญ่สุด เขาก็สามารถซื้อที่ดินแปลงใหญ่ ๆ ได้ในราคาที่ดีกว่าเจ้าอื่น
อ๋อ ซื้อเยอะก็ได้ราคาถูก
ใช่ครับ สั่งวัสดุทีละมาก ๆ ไม้ เหล็ก หลังคา เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ ก็ได้ราคาพิเศษ และเขาก็มีเครือข่ายผู้รับเหมาที่แข็งแกร่งกว่าด้วย ทั้งหมดนี้มันก็แปลว่า เขาสามารถสร้างบ้านได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่า หรือไม่ก็ทำกำไรได้ดีกว่ารายเล็ก ๆ ครับ
นอกจากเรื่องขนาดแล้วเรื่องแบรนด์ก็น่าจะสำคัญเหมือนกันนะคะ เห็นว่าอยู่ในตลาดมันนานมาก ข้อมูลบอก สี่สิบ กว่าปีเลย ประสบการณ์นานขนาดนี้มันช่วยได้เยอะไหมคะ
โอ้โห ช่วยได้เยอะมากครับ การมีแบรนด์ที่คนรู้จักแล้วก็เชื่อถือ หรือ brand recognition เนี่ย ในธุรกิจนี้ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญมาก
ค่ะ
การที่ DHI อยู่มานาน สร้างบ้านมาเป็นแสนๆหลังแล้วเนี่ย มันทำให้คนทั่วไปรู้สึกคุ้นเคย แล้วก็เอ่อไว้ใจในแบรนด์ D R. Horton อีกอย่างคือพอเป็นบริษัทใหญ่ น่าเชื่อถือ การจะไปหาแหล่งเงินทุน เช่น กู้แบงก์หรือออกหุ้นกู้มันก็ง่ายกว่า ต้นทุนทางการเงินก็อาจจะต่ำกว่าด้วย อันนี้เป็นข้อได้เปรียบมาก ๆ เวลาจะขยายธุรกิจ หรือจะซื้อที่ดินแปลงสวย ๆ มาพัฒนาโครงการต่อครับ
อืม เข้าใจค่ะ
สรุปก็คือ DHI อาจจะไม่ใช่ผู้ผูกขาดแบบที่นึกถึงในวงการเทคอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เขาคือผู้นำตลาดหรือ Market Leader ที่ชัดเจนมาก ๆ มีความได้เปรียบเยอะจริง ๆ ทั้งขนาด ประสิทธิภาพ แล้วก็ชื่อเสียงที่สร้างมานาน
เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ ว่าเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมาก ๆ แต่ถ้าไม่ได้ผูกขาดก็แปลว่า ต้องมีคู่แข่งที่น่ากลัวเหมือนกัน ในวงการนี้ใครคือคู่แข่งตัวฉกาจของ DHI บ้างคะ ที่พอจะท้าชิงตำแหน่งผู้นำได้
มีแน่นอนครับ ในกลุ่มผู้สร้างบ้านรายใหญ่ด้วยกันนี่แหละครับ ที่แข่งกันดุเดือด ข้อมูลบอกว่าอันดับ สอง ที่ไล่บี้กันมาตลอดก็คือ Lennar Corporation หรือ LEN
เลนน่า คุณคุณชื่ออยู่ค่ะ
ครับ บริษัทนี้ก็ใหญ่มาก โมเดลธุรกิจนี้คล้าย DHI มาก ๆ เลย ทั้งขนาด ทั้งการมีธุรกิจในหลาย ๆ รัฐ เรียกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยก็ว่าได้
นอกจากเลนน่าที่เป็นเบอร์สองแล้ว มีรายอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ก็จะมี p u t e Group หรือ พี เอช เอ็ม อันนี้ก็เป็นรายใหญ่อีกเจ้าที่เก๋าเกมเหมือนกันครับ อยู่ในตลาดมานาน แล้วก็มี Toll Brothers หรือ T O L รายนี้จะแตกต่างหน่อย คือเขาจะเน้นไปที่ตลาดบ้านหรูหรือ Luxury Segment เป็นหลัก
อ๋อ เน้นคนละกลุ่มลูกค้า
ใช่ครับ อาจจะไม่ได้แข่งกับ D H I ตรงๆ ในทุกราคา แต่ก็เป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดบน แล้วก็มีอีกรายที่น่าสนใจเรื่องประสิทธิภาพมาก ๆ คือ N V R Incorporated หรือ N V R
N V R เหรอคะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า D H I หรือ Lennar แต่ N V R นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการบริหารจัดการที่แบบ เน้นทำกำไรต่อหน่วยหรือ Margin สูงมาก ๆ ซึ่งสะท้อนว่าโมเดลธุรกิจเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกัน แล้วก็นอกเหนือจากพวกรายใหญ่ระดับประเทศพวกนี้นะครับ อย่าลืมว่ามันยังมีผู้สร้างระดับภูมิภาคหรือ regional builders ที่เก่งๆ ในพื้นที่ตัวเองอีกเยอะเลย เช่น เค บี Home หรือ Meritage Homes พวกนี้ก็เป็นคู่แข่งที่ D H I ต้องเจอในแต่ละตลาดอยู่ดี
ค่ะ
สรุปคือ สนามนี้แข่งกันดุเดือดมากครับ โดยเฉพาะกับ Lennar และ PulteGroup นี่คือขับเคี่ยวกันตลอดเวลา
การแข่งขันเข้มข้นจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ลองมองไปข้างหน้าบ้างค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย D H I เขามีปัจจัยอะไรที่จะมาช่วยให้เติบโตได้อีกในระยะยาวคะ ดูเหมือนตลาดยังมีที่ว่างให้โตอยู่
ครับ ปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยที่ข้อมูลหลายแหล่งพูดตรงกัน ก็คือเรื่องความต้องการซื้อบ้านในอเมริกาครับ ที่มันยังคงแข็งแกร่ง แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงต่อไปอีกพักใหญ่ ๆ เลย
หรอคะ ทำไมถึงยังต้องการบ้านกันเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
ส่วนสำคัญมาจากเรื่องโครงสร้างประชากรครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Millennials หรือคนที่เกิดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ย กลุ่มนี้เขาเป็นประชากรกลุ่มใหญ่มาก ๆ ของประเทศ และตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงอายุที่แบบเริ่มสร้างครอบครัวต้องการซื้อบ้านหลังแรกกัน
อ๋อ เป็นคลื่นลูกใหม่ที่เข้ามาในตลาดพอดี
ใช่ครับ เป็น demand ระลอกใหญ่เลย ประกอบกับข้อมูลที่ชี้ว่าตลาดบ้านโดยรวมในอเมริกาเนี่ย มันยังขาดแคลนบ้านหรือ supply shortage อยู่ คือบ้านใหม่ที่สร้างออกมามันยังไม่พอความต้องการจริง ๆ อาจจะยังขาดอยู่อีกเป็นล้านล้านๆหลังเลยครับ
โห ล้านหลังเลยเหรอคะ
D H I ที่มีศักยภาพจะสร้างได้เยอะ ๆ ไงครับ
แสดงว่า D H I ในฐานะผู้นำก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะ จากการตอบสนองความต้องการพื้นฐานตรงนี้ แล้วนอกจากการขายบ้านแบบเดิมๆล่ะคะ มีเทรนด์อื่นที่น่าสนใจอีกไหมที่ D H I กำลังทำอยู่
มีครับ แล้วก็น่าสนใจมากด้วย ข้อมูลชี้ว่า D H I กำลังให้ความสำคัญกับธุรกิจสร้างให้เช่าหรือ Build to Rent มากขึ้นเรื่อย ๆ เลย
Build to rent สร้างให้เช่าเหรอคะ
ใช่ครับ มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ๆ ในตลาดอสังหาอเมริกาตอนนี้ คือแทนที่จะสร้างขายอย่างเดียว เขาก็สร้างเป็นโครงการอพาร์ตเมนต์หรือแม้กระทั่งหมู่บ้านที่เป็นบ้านเดี่ยว เพื่อปล่อยเช่าโดยเฉพาะเลย
แล้วเขาทำไปทำไมคะ ทำไมไม่สร้างขายเหมือนเดิม
เป้าหมายหลักคือการสร้างรายได้ประจำหรือ recurring income ที่มันสม่ำเสมอครับ คือรายได้จากขายบ้านมันอาจจะเหวี่ยงเวียงๆตามเศรษฐกิจ ดอกเบี้ย แต่ค่าเช่ามันค่อนข้างจะนิ่งกว่าทำให้บริษัทมีกระแสเงินสดที่มั่นคงขึ้น ลดความเสี่ยงจากความผันผวนได้ดีขึ้นครับ นอกจากนี้การต่อยอดจากธุรกิจบริการทางการเงินที่มีอยู่แล้ว ทั้งสินเชื่อ ประกัน ก็ยังเป็นช่องทางเพิ่มกำไรได้อีก แล้วก็แน่นอนครับ ความเป็นผู้นำตลาดที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นแต้มต่อสำคัญที่จะช่วยให้ DHI คว้าโอกาสต่างๆ ได้ดีกว่าคู่แข่ง หรือที่เรียกว่ามีเลิศเถอของเงยสันเดานะครับ
ฟังดูมีโอกาสเติบโตที่น่าสนใจหลายทางเลยนะคะ ทั้งจากตลาดเดิมที่ยังต้องการบ้านเยอะ แล้วก็จากการบุกเบิกธุรกิจใหม่คือสร้างให้เช่า แต่ว่าในโลกธุรกิจเนี่ยมีโอกาสก็ต้องมีความเสี่ยง แล้ว DHI เขามีความเสี่ยงหรือความท้าทายอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ จากข้อมูลที่เราดูๆกันมา
ความเสี่ยงอันดับแรก ๆ เลยที่กระทบธุรกิจสร้างบ้านแบบเต็ม ๆ แล้ว DHI ก็หนีไม่พ้น ก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยครับ
ดอกเบี้ย หมายถึงดอกเบี้ยบ้านใช่ไหมคะ
หรือ mortgage rate ถ้าดอกเบี้ยมันปรับขึ้นสูงๆเนี่ย มันก็จะทำให้คนที่จะซื้อบ้านต้องจ่ายแพงขึ้น ความสามารถในการกู้ก็น้อยลง กำลังซื้อหายไป ซึ่งอาจจะทำให้ยอดขายบ้านชะลอตัวลงได้เลย อันนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่ที่ต้องตามติดนโยบายเฟดตลอดเวลาครับ
นอกจากดอกเบี้ยแล้ว สภาพเศรษฐกิจโดยรวมก็น่าจะมีผลเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ เช่น ถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession ขึ้นมาจะเป็นยังไงคะ
แน่นอนครับ อันนั้นก็เป็นอีกความเสี่ยงใหญ่เลย เพราะถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คนตกงานเยอะ ความเชื่อมั่นหาย คนก็ไม่อยากซื้อบ้านหรอกครับ มันก็จะไปกดดันยอดขาย กดดันกำไรของบริษัทโดยตรงเลย นอกจากปัจจัยนอกตัวพวกนี้แล้ว ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องต้นทุนภายในด้วยนะครับ
ต้นทุน พวกค่าก่อสร้างเหรอคะ
ใช่ครับ ราคาวัสดุหลักๆ พวกไม้ เหล็ก ปูนซีเมนต์ หรือแม้แต่ค่าแรงคนงานเนี่ย มันก็มีความผันผวนของมันอยู่ตลอด ถ้าต้นทุนพวกนี้มันพุ่งขึ้นแรงๆ มันก็จะไปกระทบอัตรากำไรหรือ Margin ของ DHI โดยตรงเหมือนกัน แล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น มันก็ยังเป็นความท้าทายอยู่ตลอดเวลา คู่แข่งอย่าง Lennar หรือ Pulte Group เขาก็เก่งแล้วก็พร้อมจะแย่งส่วนแบ่งตลาดตลอด สุดท้ายก็อาจจะมีเรื่องความเสี่ยงเฉพาะพื้นที่ หรือ regional risk บ้างครับ คือถึง DHI จะเป็นบริษัททั่วประเทศ แต่ยอดขายหรือการลงทุนมันก็อาจจะไปกระจุกตัวในบางรัฐมากกว่ารัฐอื่น ถ้าเกิดเศรษฐกิจในรัฐนั้นๆ มันแย่เป็นพิเศษ มันก็อาจจะกระทบบริษัทได้มากกว่าที่ควรจะเป็นครับ
เข้าใจครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งโอกาสทั้งความท้าทาย สรุปจากที่การที่เราคุยกันเรื่อง ดี เอช อาร์ Horton วันนี้ ก็พอจะเห็นภาพชัดเจนนะคะว่า ถึงแม้เขาจะไม่ใช่ผู้ผูกขาด แต่ DHI ก็คือผู้นำเบอร์หนึ่งในธุรกิจสร้างบ้านของอเมริกาจริง ๆ มีความได้เปรียบชัดเจนมากทั้งเรื่องขนาด เครือข่าย แล้วก็พลังของแบรนด์ที่สร้างมานานมากๆ เขาทำเงินจากโมเดลธุรกิจที่แบบค่อนข้างครบวงจรเลยตั้งแต่สร้างบ้านขาย มีบริการการเงินเสริม แล้วก็กำลังลุยธุรกิจให้เช่าที่น่าจับตามากๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ ภาพรวมระยะยาวยังดูมีปัจจัยหนุนอยู่ จากความต้องการบ้านที่ยังขาดแคลนในตลาด แล้วก็การที่บริษัทพยายามปรับตัวไปหาธุรกิจเช่าเพื่อสร้างความมั่นคงมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเจอกับความท้าทายและความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้ามเลย ทั้งเรื่องวัฏจักรดอกเบี้ยที่ไม่แน่นอน ภาวะเศรษฐกิจ ความผันผวนของต้นทุน แล้วก็การแข่งขันที่สูง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามประเมินผลกระทบกันไปเรื่อยๆ ครับ เอ่อ มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะครับ จากที่เราคุยกันวันนี้
คะ
ประเด็นอะไรครับ คือการที่ DHI แล้วก็ผู้สร้างบ้านรายใหญ่อื่น ๆ ในอเมริกาเนี่ย เขาหันมาทุ่มเทกับธุรกิจสร้างเพื่อให้เช่าหรือ build to rent มากขึ้นเรื่อย ๆ ควบคู่ไปกับการสร้างขายแบบเดิม ๆ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราบางอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ในตลาดที่อยู่อาศัยของอเมริกาหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อแนวคิดเรื่องการเป็นเจ้าของบ้านหรือ home ownership ที่เป็นเหมือน American Dream ของเขาในระยะยาวยังไงบ้าง คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะทำให้สมดุลระหว่างการเช่ากับการซื้อ มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แล้วสุดท้ายมันจะกระทบราคาบ้าน ความสามารถในการซื้อบ้านของคนทั่วไปในอนาคตยังไง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่น่าสนใจ แล้วก็คงต้องใช้เวลาดูกันต่อไปอีกหลายปีเลยครับ กว่าจะเห็นภาพชัดๆ